สวัสดีค่ะพี่น้อง อันมา Oslo อีกแล้ว อันวินเคียงอีกคือเก่ามากินตำบักแตง
มื้อใดกูก็เห็นจังซี่ล่ะล่ะจ้ะ
เอานะเป็นสัตว์
กูเข้าเออกูเข้าไปในเฟซบุ๊ก
ตำบักแตง ลาบหมูลาบหมูอันลูกพ่อใหญ่ไทยใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ยไปเงิดไหลมันบ่รู้จักมันเฮ็ดแนวกินบ่เป็น
เอา มันบ่ มันบ่ใช่ ดีเป็นหยังเลยค่ะ
มันใส่ปลาแดก มามา
ฮะ มาแบ่งอีก
อ่ะ ซิมเบิ่งพี่น้อง แม่ต้องซิมมากิน
มาเอาดอก กินเลยเอา
อืม เผ็ด
เป็นผัก
อืม
เป็นตะเพ็ดอีหลีนั่นล่ะ กินนะผักอันนี้แซ่บนะ
อืม อืม
จำมาจำเพชร
เป็นตะเพ็ดอีหลีนั่นล่ะ สิกินได้อีติ
เรา สอง เอาไปเลยขามันห่มเออเอาขามัน
กูเข้าไปย่ามได้ กูเข้าไปย่ามได้กูเห็นแต่เล่าเฮ็ดอันนี้ล่ะละจ้ะ
ยับออกไปยับ เอาออก หมุนมาตรงๆเออมันเห็นเออโอเค
เราก็สร้างเอาใจเว้าได้เดิน ทุกมื้อทุกมื้อกูเห็นย่ามกูเข้าไป เดี๋ยวมันก็เอาแน่นั่นแน่นี่มาอ้างหมู่ ป้าบักเขียคืน
อืมฮึ
อืมอันซุปน้ำไม้ส้มมันก็มาอ้างหมู่
วิศวะประจำวันของเรา ก็ ช่วยกูทำมาหากินแน่ซูน่ะเข้าไปใน YouTube น่ะไปกดติดตามกูแน่
ติดตามสิเอาลูกบ่
อัน follow กูแน่อยู่ใน YouTube อ่ะ
ไปเฮ็ดหยังใน YouTube
ไปคลิปนะครับ
บ่เฮ็ดแนวกินกินเดี๋ยวจะหาหนัง
เอาส่วนกลางมาเนี่ยนี่ลาบหมูกับ
เอ้ยตอนยังก็ตักมันโลดใส่ปลาแดกน่ะ เอ้าแม่นอีหลีติลาบหมูเขาบ่ใส่ปลาแดกติ
บ่เดี๋ยว
แม่นบ่ล่ะจ้ะ
ลาบหมูเนาะ
เอ้าอีหลีติยายต้อย
อัน แกงน้ำไม่สมเข้าไปใส่
เออแกงหน่อไม้ส้มนั่นเรารู้อยู่ แต่ลาบมันนึกว่าเขาใส่ปลาแดกเนาะมันเนาะ เอาบ่ น้ำโคกน้ำสากเอาบ่
บ่
ลดหุ่นบ่
กินจักเทื่อ
อืมก็กินดีดีจ้ะ เพราะกูก็ยังสิละล่ะจ้ะ มาด่ากูเด้ มาด่ากูเด้ ฉันบ่กินหรอก
อืม
ฉันมาเปิดโทรทัศน์ก็บ่รู้ว่ามีคนอยู่เรือน อุ่นมาแต่ไปมื้อเช้านี่ยะ
อืม มื้อไหนสิมาอีกอะ
วันพฤหัส
Statsministeren i Stortinget sier at å få gjennom.
Budsjett og bli enige om det var mye enklere enn en fødsel.
วันพฤหัสหน้า
Men tror du det borgerlige samarbeidet klarer et nytt svangerskap?
ก็ว่ากินเผ็ดบ่ได้
Ja, det er et stort spørsmål som vi neppe får svar på her i Finansdebatten i dag.
ห่วย คันบ่กินจั่ง ซี้ก็
Men i tillegg til diskusjonen om fødsel, så har
บ่ส่วง
บ่กินได้ เผ็ด
debatten også i stor grad vært en klassisk politisk debatt mellom høyresiden og venstresiden i norsk politikk.
แต่คือเบิ่งรถบักพริกขั่วกูยังบ่เคยตำเอาจักเทื่อ
Marianne Marthinsen, finanspolitisk talskvinne i Arbeiderpartiet.
กูซื้อมากินเอาเผ็ด คิดเบิ่งบักข้ามตำ
Du mener at en del av det regjeringen gjør er litt uansvarlig og rett og slett dårlig klimapolitikk.
มันไปบ้านไทยมันก็ไปซื้อเขามาแต่ละถุงถุง
Hvorfor det?
ละยี่สิบบาทมันก็กินบ่เบิด
Altså dette er et budsjett hvor vi bruker
มันก็บ่แม่นไปเฮ็ด โรงงาน
fryktelig mye penger, rekordmye penger, men hvor vi allikevel ikke klarer å ta tak i noen av de helt grunnleggende problemene Norge står overfor.
อีต่อยผู้ใดสิมานั่งขั่วนั่งตำอยู่ นะ
Det ene er at ledigheten øker når den burde ha gått ned, og forskjellene mellom folk øker når de burde ha gått ned, og skattepolitikken bidrar til det.
มัน มันแออัดมัน หลาย
แซ่บบ่อีละ ตาแม่มึงอะ
Og så er det at klimagassutslippene fortsetter å øke når de burde ha gått ned. Vi har en Parisavtale som vi har signert på,
เผ็ดสิ
อืม
og selv om vi nå har fått på plass noen flere klimatiltak gjennom
เผ็ดอีก
มันบ่แสบปากมันสิยาย
Stortinget og regjeringen, så er vi fortsatt veldig langt unna å levere på det som skal til for at klimagassutslippene faktisk begynner å gå ned.
มันส่วง
Og det er klart at det er vi kritisk til.
Hans Andreas Limi, finanspolitisk talsmann i F R P, er det dere som er klimasviken i dette
อือหือเผ็ดเผ็ด
อยู่ก็เห็นแล้วกินเก่งเด้อล่ะตา
samarbeidet? Nei, det tror jeg ikke. Vi har gjort noen viktige grep for
แต่กูอยู่นำบักตน
å få ned utslippene, blant annet den omleggingen som er gjennomført på engangsavgift på bil, bidrar jo vesentlig til at vi nå selger flere miljøvennlige biler.
นึกกู ยายไม่อยู่นำพ่อใหญ่นี่ก็เห็นบ่ ค่อยเฮ็ดแนวกิน เลยเฮ็ดบ่ค่อยเป็น ลืมสูตร หมด
Så det er mange positive, positive tiltak som er gjennomført, og flere kommer i budsjettet til neste år. Men hjelper det ikke, som Limi sier, med billigere biler bare de er miljøvennlige?
ม่านพ่อใหญ่ฤทธิ์เฮ็ดให้เฮ็ดให้กินละมื้อนั้น
Jo, det er et godt tiltak. Vi starter jo energiskattregjering når vi får engangsavgifta, så det er positivt.
เฮ็ดคือมึงเฮ็ดอยู่ เมืองไทยแม่ได้ด่า ทำไมเออไปซื้อของมา เฮ็ด
Men F R P sitter jo kronisk og motarbeider
หม้อกระทะบักใหญ่
อืม
alle klimatiltak som ikke kan ha effekt.
กินได้สองมื้อ วะ
Og det er jo som Erna Solberg sier, at det er vanskelig å drive klimapolitikk i en regjering når det er noen som
นั่งเลย
มันบ่กิน
ikke
กินแต่ยาม มื้อแลงแหมเจ๊ยามมื้อแลงนี่กิน
bryr seg så mye, og det bar jo budsjettet preg av.
กินสองจาน
Man gikk jo inn i disse budsjettforhandlingene med et uttalt krav om at denne bilpakka som gjør det billigere å være
กินอัน จานหนึ่งพูนๆจั่งซี้ กินอิ่มแล้วไป นั่ง ได้จักครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะ กินอีกแหม
ผู้ใด
miljøbevisst i Norge, ikke skulle røres.
พ่อใหญ่ฤทธิ์แหม ผัวยาย สม
Stortinget skulle ikke få lov til å behandle den delen av,
มันกินข้าวแบบนั้นมันเฮ็ดผิด
av budsjettet. Og det er jo den direkte årsaken til at vi nå
ที่จริง เขาต้องกินเทื่อละ เล็กละน้อย
uker og måneder med skrivebordsdebatter istedenfor å diskutere politiske løsninger.
นี่มันกินเที่ย เดียวกินบักหลายบัดนี้
Nå er det jo slik at det er ingen av de tiltakene som ligger i den såkalte bilpakka, altså sørstil og høyere utslipp.
เผ็ดเด้อจ้ะ เจ้าหา
เขาหาเนาะ
มื้อหนึ่งก็พาบักทอมกินแกงหน่อไม้
Det er ikke muligheter for å endre det.
ส้มซะนางอั่น
Og det som var viktig for Fremskrittspartiet, det var å
แม่เคยพากินอยู่มันว่า
få en veksling av bilavgiftene.
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
Vi aksepterte altså en mindre justering på bensin og diesel mot at vi skulle få andre lettelser for bilistene.
เอากระดูกให้มันกิน แกงหน่อไม้มันยังกิน บักเอิกมันกินซ้ำมัน
Og det var både statsminister og finansminister ganske tydelige på når
ก๋วยเตี๋ยวนี่ บ่กินเลยได้ยาย
อืม
dette ble presentert, at det gikk en smertegrense.
กินแต่ต้มมา ม่า
Og vi har beholdt den pakken igjennom disse budsjettforhandlingene.
บักอึกน่ะ หน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่กินดีครับ
Hvorfor var det så viktig for Fremskrittspartiet i denne pakken?
แม่น่าสิเป็นบ่เป็น บ่าวแบบนี้เด้ปีแล้ว
Det
อืมสิบเอ็ด
อืมเป็น
var ganske
ปีแล้ว
แล้ว
avgjørende for oss når vi skulle akseptere
จักปีก่อน ซ้ำกันกับลูกฉันตัวนี้
letten på bensin og diesel,
ซ้ำกันกับลูกอยู่
riktignok liten, at man da fikk reelle
เป็นบ่าวแล้ว
อยู่ก็ได้สิบเอ็ดปี
lettelser tilbake for bilistene.
สิบเอ็ดสิ บสองละ
Og det var en oppfølging også det vedtaket som ble gjort i fjor, hvor det skulle være en sektorveksling
ขึ้นปห้าแล้ว
Man skulle øke noe på miljøavgiftene, men samtidig så skulle
ยายต้อยเจ้าแซ่บบ่
da på andre kompenserende tiltak.
ฉันเห็นเพิ่นเรื่องมักผักเพิ่นเลยย่างไปร้าน
Bilavgifter øker i form av
มันไม่ร้านแขกกันเลย
drivstoffpriser. Er det ikke da rett og rimelig at folk som bor i distriktet og er avhengig av bil, får litt reduserte
มันป่าข้างๆมันไปมันซื้อร้านแขกไป
Så vi har
เสียที่เขาบ่มีปลาแดก
pendlerfradraget tilbake der hvor det
เขาบอกว่าทำไปแล้วมากเลย
บ่
ikke det. Så det å skjerme de som trenger å kjøre mye bil, det er vi for. Men jeg må si at jeg syns at det er nesten litt trist å se på hvordan klimapolitikken har blitt redusert med en krangel
ว่าอาทิตย์มา
knapt nok betyr noen ting.
มือกูต้องหามึงมึงกูย่างหาร้านนั่นได้ไหม ว่าสิบ่ไปร้านน้ำฟ้า
ร้านน้ำฟ้าก็แซ่บ
อืม ว่าสิไปร้านออกทิศบ่
อืม
หาบ่พอ
ขี้ได้แล้ว
Det er derfor vi har lagt fram et alternativt budsjett. Og vi har
แซ่บบ่อีกแล้วจ้ะ
ta hundre om skal komme til tjue tretti.
ซื้อน้ำปลามาให้เรา
Og da er det
บ่ได้ซีเรียส
มันมีหลายร้านบางร้านมันก็ซื้อเป็นคล้ายๆกับร้านอันนั้นแต่ว่ามันก็ร้านอาหารไทย
Og det teknologiskiftet, det får vi helt sikkert høre mer til.
ร้านอันเวียดนาม
Dere blir neppe enige i denne debatten.
ร้านจะติดนี่ก็มาเปิดได้
Finansdebatten den pågår fremdeles her i Stortinget.
น้ำปลามาเนี่ย
Takk skal du ha, Kjetil Løseth. Det er altså en god diskusjon på Stortinget i kveld, men langt mer bråk har det vært i
มันก็เป็นกาว เผ็ด
กูกินกูช่วงไป
Italia.
Ja, nok en gang er det politisk
เป็นมึนๆ มัน
krise der, noe som får den skjøre banksektoren til å skjelve.
I går så sa det italienske folket et rungende nei til regjeringens forslag om grunnlovsendring, og statsministeren han svarte med å takke seg.
มึงแค่กูคานอยากกินตำบักแตง
Nei da.
คานคานไป
Det gikk ikke veien for Italias
ซื้อบักนาว เอามาบักน้ำส้มใส่
Folket stemte
มึงเห็นร้านขายของบ่ล่ะ
mot forslag til
ขายเงี้ยกูคานล่ะ
แซ่บบ่เลยใส่น้ำส้มมันนี่ไหม
เอางั้นว่าคนขี่คาน
ฟังแต่คนขี่ค่ะนี่นะ
Forslaget til
มึงว่ากูบ่ได้เฮ็ดงานดิมึงว่ากูเปลี่ยนชุดนอนอยู่ติ
Senatet
กูเคยเปลี่ยนชุดนอนเลย
Statsministeren
กูก็อยู่จังซี่ล่ะกูว่ากูก็อยู่จังซี่
i et land prega av den
ถึงเวลากินเฮ็ดตั้งใส่ถ้วยไว้มันกินมันก็กินของมันกินแล้วมันก็แยกกันไปไปไป
Folket sa nei.
แต่มันกินแล้วมันต้องด่ากูดิ
Statsministeren blir kasta ut med
ถ้ามันบ่กินแล้วมันสิเฮ็ดงาน
E U er
กูก็บ่ด่ามัน
เอาใส่ไปได้
I stedet skin den euroskeptiske opposisjonen seg i
มันเก็บกดมันกลับมา
tidligere, blant annet den populistiske femstjernersbevegelsen.
แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยกินจ้ะหมูมันก็เศร้ากินแล้วเด้ยายไปเมืองไทยได้แล้วนะ
บ่
อืม
Den politiske krisa får også banksektoren til å skjelve.
คือบ่ไปน้ำโมน่ะ
เฮ็ดงานมัน ไปเฮ็ดงานน่ะ
Fryktet er at dette kan bli spikeren i kista for landets eldste bank, noe som igjen kan skape ei ny bankkrise i et Italia som allerede sliter stort.
ผู้บ่าวมันจักปีแล้วอีดาดา
สี่สิบแปด
อืมว่าเฒ่าแล้ว
เดี๋ยวก่อนไปแล้วกู
Sjølv om folkeavrøystinga i Italia eigentleg handla om ei endring av grunnlova, blei den eit val mot politikarane og den høge arbeidsløysa i landet.
เป็นไปอยู่น้ำเขาเถอะ จ้ะ จ้ะ ก็ว่าจังซั่นอยู่ไปมันเลยต้องทนเอาแต่ว่าบ่
ก็สิถ้ามันเด็ดมากป่านนี้แล้วมันก็สิถอยหลังบ่ได้มันก็สิกันตัว
ก็มา
เพราะนางมีบ้านมีนั่นอยู่อยู่ดอก
เคยยับง่ายใช่เขาเอาคันบ่เป็นจะเป็นข่าวมันเลย
คงเป็นตะมาแข้งอยู่ดอกนั่งก็ได้
Forse per alcuni sì, perché la gente effettivamente
เป็นช่วงใด
eh, l'Italia è stanca. Adesso
สิพาไป entertain อยู่มื้อวันพฤหัสนี่ล่ะ
non c'è lavoro.
แต่เขาไม่เยอะส่วนนู้นเนี่ยกินกับน้ำปลา
กินมันเหมือนกับตำบักตัวอ่ะ
ตำมักแตงซอยกูนะจู
มันเผ็ดคักเนาะกินได้เท่าละตอนมันยังไปกินเผ็ดบ่
บอกกูที่กินกูบ่กินเผ็ดปานนี้ดอก
Vedo anch'io che vengono qui in albergo a cercare lavoro qui a Villa Paradiso, come in tanti altri posti, hanno proprio problemi grossi nell'avere un posto di lavoro e
วิ่นรถซื่อๆดอกก็กูเลยเฮ็ดมัน ซื่อๆวิ่น
อืมผักชีลาวก็มีวันนี้มามื้อไหน
อ่ะมีทุกอย่างแล้ว
ว่า
ทางเขามันบ่ใครมีอีระดานบ่นั่นอีสมบ่อยู่แต่ว่าทางเขาน่ะมันบ่ใครมี ยาว ถ้ามันไปบ้านกูมีฮอดอันผักกะแยง
Non è un
ทางบ้านกู
per far fare una
ถ้าไปร้าน
ยังบ่รู้เลยผักกะแยงมันเป็นยังไง
โอ๊ย ไปกินเลยบ่แซ่บเหม็นเหม็น
แต่ในเมืองมันคิดว่ามีมั้งผักกะแยง
มี
น้องบ่รู้มันเป็นใบจังได
I Italias naboland Frankrike
ที่หยา
Manuel Valls kastet seg inn i kampen om å bli landets presidentkandidat.
ผักกะแยง
ใบอีหยังที่เฮาซื้ออยู่ร้านร้านเวียดนามนี่ก็ร้านไทยนั่นมันเป็นใบน้อยๆคือใบผักกาดสอยบ้านเฮานี่มันกินแล้วมันคือขิวแท้
น่าจะผักกะแยง
แม่นบ่คือใบผักกาดสอยนี่แหม
อืม
แม่นบ่
เป็นใบหอมหอม
เฮ้ย
ฮะ ถามอยู่มันอยู่
มันขิวมันบ่หอมดอก
ผู้มักอีหลีจังเลยสิว่าหอม
Nei, ikke for meg heller. Men stadig flere av oss, de går for den kunstige
แม่ เห็น
varianten fremfor ekte vare.
ใบนี่กูก็บ่เคยกินว่าซั่น
Hvert tredje juletre som blir solgt her
ซื้อมา มื้อหนึ่ง กูรับหูรับตาบ่ขึ้นอีละจ้ะ
Men de som mer tar hensyn til naturen, har nok
แล้วก็มันกินใบผักกะแยง มันเจ็บตาย
บ่มัก
misforstått.
ผักกะแยงผีป่นเนาะเจเนาะ
มันเผ็ดจังวะ
เด้อเนาะ
Hei hå, nå er det jul igjen, med alt som hører med, blant anna valg av tre.
ผักกะแยงมันก็ผิดคนนั่นจ้ะน้องบ่รู้มันผักใบอีหยัง
Skal det være naturlig eller kunstig?
มันนึกว่าใบผักกาดสอย
เผ็ดพี่น้องค่อยเผ็ด
Jo da, stadig flere velger plast, som denne
ส่วงไป
ช่วงเลย
juletre deluxe-utgaven
ก็เป็นหยัง
som denne familien på
เผ็ดอุบา
โอ้ลืมเจ้าไว้ยายต้อยเห็นอีก
เอาไป
โอ้ลืมบอกเลย หาฟาดมึงเลย
เฮ็ดเป็นหยังไง
เอาปิดไว้
หันมาเบิ่งมาลุลาจับมาปิดทำไม พี่น้องกูถามเบิ่งอยู่มึงมาปิดกูทำไม เฮ็ดน้องสาวยายต้อยบ่พี่น้อง เห็นบ่ลืมลืมอันอันนั้นตัว
สวัสดีค่ะ
เห็นบ่
แม่
อีนี่จอยอีนี่แห้งแห้งเบิ่งอีนี่บัดทีนี้ เบิ่งยายต้อยบัดทีนี้ คักบ่
สร้างสรรหามาเฮ็ด
พี่น้อง เขาว่าสร้างสรรหามาเฮ็ดพะนะ ป้ายข่อยแม่พี่น้อง สดเอาสดเอาซวงล่ะพี่น้องเอ้ย วิน เทิงอันเป็นหวัดบ่ใครสำบายพี่น้อง
งกหลาย
<coughs> บ่ได้งกดอกเอาลัดเอาไปตั้งไว้คือเก่ามัน
ยายสมแล้วไข้แน่บ่ ยังมือนี่ก็เห็นเห็นรักต่อเป็นเป็น
โอ้ยนั่งบ่ได้ตื่นเต้นอิหยังจักหน่อย
ว่าเมื่อใดว่างขอบเบิ่งแล้วบ่ฮอดจ้าเที่ย มื้อวันเสาร์หยุดงานเด้ แล้วเขาให้ไปขายของอยู่หม้องลูกแข่งกีฬา
อืม
กลับบ้านหกโมงแลงหกโมงครึ่ง
เฮ็ดงานหยังอยู่เนี่ย
ฮะ
ขัดส้วมคือยายต้อย
ทำความสะอาดเหรอ
คัดสอบให้เบิ่งมื้อมันไปคัดมึงเบิ่งแหมมันสิปลุกมึงมื้ออื่นเช้า
บ่ได้อยู่ชั้นเราดอก
โอ้ยอยู่ในโรงแรมเหรอ
เขาให้อยู่ชั้นสี่
ก็เบิ่งไปอยู่ละสั้นนึงเฮ็ดนะ
ชั้นนู่นน่ะมันบ่ว่างห้องสองเตียงบ่ว่าง มันว่างแต่ดอกเพิ่น ดีเด้อแกยังบอกหนูท่านมันเหลืออยู่ห้าห้องนึงเด้อน่ะแขกบ่เต็ม แขกมันมาประชุม
ทำความสะอาดก็มันนั่นดีนะ
อืม
นี่คือตา
แม่ก็สิตายอยู่อีละจ้ะ
เคยเฮ็ด ตอนเป็นแม่บ้านอยู่ธนาคารน่ะทำความสะอาด
แต่กี้น่ะมันก็ดีอยู่นั่นล่ะอีละจ้ะแต่มันมาเปลี่ยนเป็นของสแกนเด็กมันเมื่อย เบอร์นั้นได้สี่สิบสี่สิบสี่ห้องสามชั้นเก็บไปไหมคะ มันให้หนูเฮ็ดกับคนนับนะ
อืม
ก็ให้เป็นชั่วโมงบ่
เฮ็ดเป็นชั่วโมง ขึ้นไปของพวกเจ้า ขึ้นบ่ อะไร
Remember what's important and what really makes your heart pound. Don't just borrow money for anything.
เขาสนใจว่าให้มึงนั่นเขาได้ให้บ่ล่ะขึ้นบ่
ของพวกเจ้าขึ้นบ่ใส่
To you.
มันกูบ่ มันของโรงแรมเนาะ
ได้ทุกคน ขึ้นทุกคน
เออ
คันพวกหนูสไตล์ขึ้นทุกคน ของเจ้าขึ้นจักบาท
บ่ได้เบิ่ง
ผมแข็งน้องเพชร
กินแต่ละตอนเอา เอาน้ำมันห้อยอะ
นะครับเพื่อนนะ
Vi hos Clas Ohlson ønsker at livet skal være enkelt. Vi vil for eksempel at det skal være enkelt og billig å sette litt lys på vintermørket, både ute og inne.
เจ้าสิกลับมาบ้านให้ยังก่อน
Vi vil at du skal ha tilgang til lys på steder
ไปไปหยังอีกนี่ล่ะครับ
Det skal være så
ยังเที่ยวยังสร้างอยู่นะ
litt kreativ. Og kunne ordne det akkurat sånn som du vil.
เอาว่ามีคนอยู่เหรอ เออแล้วให้เอ็กซ์ก็บวชแล้ว
Alt du trenger når du trenger det.
ก็คือกล้าบวชของเรา
โมทนาสาธุนะว่า
เนาะแล้วก็ฟังตัดสินใจไป
ก็เลยบวชก็นั่งบวชเลยทั้งมือ
แต่ บ้านเขาเป็นตาอยู่บ่ล่ะจ้ะ เป็นจังไดบ่ได้เมียสามปีแล้วเด้
ยาร้ายแบบ
Programmet presenteres av Apollo,
นี่จ้ะ เป็นแบบ
นอนผู้หังอยู่ผู้หังทุกข์
Frende Forsikring og Skade Forsikring
อีหลี
เอาไปในบ้านสามปีแล้วสิ
og Ford Ranger.
เช่นเดียวแต่หมอยก็ร้อยยิ้มเลยลุงลอย
มันบ่เป็นตาอยู่หรอกพี่เนี่ยเฮ็ดหยัง
ทั้งอยู่ทั้งทุกข์นั่นล่ะจ้ะ
ไปอยู่บ้านเฮาให้ทุกข์ครับ
ไปอยู่น้ำมุกูได้ ง่ายลงไปบาดเก็นก่อน
ไปทางเลยว่า
เอาไปหากินปลา
อยากไปอยู่ เบิ่งก่อน
มันยังบ่อึดแนวกินกุ้งหอยปูปลาบ่อึด
เขาก็ไปหาเอาทางคุณ
ไปหาเอาหยัง ลูกนั่นเด็ก ยัง มื้ออันเคิมเพิ่นสิเป็นมากอดแม่หอมแก้มแม่สู้เอา มื้อเฮาสิเป็นนั่น มื้อเราสิเป็นเบาน้ำเล่าก็บ่ได้เด้อน่ะ ยายสดให้มันเหมิด
อ๋อกูเผ็ด
ตำอุบาทกูก็ลืมบอกพริกอันนี้เผ็ดสิตาย แซ่บบ่อีละตา ไม่กินเป็นแต่ว่าแซ่บ
เผ็ด
เห็นแต่ยายต้อยละกิน
คันก็มันชอบใจ
ฮะ
พลังมันนี่คันจำชอบ
มันขั้นบ่เป็น
ขันขึ้นมาเท่านี้
เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดหยังบ่ได้กินจักเที่ย คันใบย่างดีเอามาเปิดเบิ่งมันคือเน่า บ่ได้กินได้ยายเฮ็ดบ่เป็น
บ่ใส่น้ำเข้ามาติ
ใช่
มันคือเน่า
บ่รู้ เอาอีกนะ
บ้ามาเจ๊มาทำไม
เดี๋ยวทีละก้อน
กูเปล่าหลายกูลืมตัวแห้ง ว่าเซลเนี่ยกวางมาให้มึงกินอยู่
จะมาเปล่า อยู่ในตู้คนเนี่ย
เด้
เนี่ยแพะกับอบหมู่บ้านกินมาละจ้ะ
ฮะ มาบ่ให้กูกินไปทั่วเลย
เอากูกินอยู่ได้มึง
อืม
กูกินปีละเที่ย
<laughs> แสบเลยนะแฮะ
กินบ่ยาย
กินกูอันกูกินอยู่มื้ออัน กินอยู่อันปีละเที่ยคือกันนะก็มี
กินปีละเที่ยตัว ยำยำบ้านเขา
กินบ่หลายกินน้อยๆว่าเป็นพิธี
กิน
Programmet presenteres av Apollo,
ปีละเที่ยอาหารบ้านเขาน่ะ แพะนั่นน่ะ
Frende Forsikring, liv- og skadeforsikring
แซ่บแซ่บ
แช่น้ำไว้โดนๆเนาะ
og Ford Ranger.
ก็แซ่บอยู่ได้หรอก
เนี่ยกวาง เขาขายโลละร้อยมีแต่เนื้อ
เนี่ยฟิเล่น่ะ
For mye stress og uro.
สั่งมา
เขาอั่น
Det kan føre til at du blir ukonsentrert, gir flere feil og har lettere for å glemme.
เฮ็ดให้ ก็มันแล่แล่แล่เฮ็ด แต่เนื้อแดด เดียว อันนี้ว่าสิตาก เป่าพัดลมให้มัน
Nyheten Sedix er et reseptfritt legemiddel
แห้ง
เขาเฮ็ดจั่งซี้ เด้
som fås på apotek.
กูเลยเอาเข้าไปอบในโอม
อืมเขาเปิดไว้
Sedix har beroligende effekt og letter
อืม บัด
แม่น
innsovning.
ทีนี้อั่น
บ่
Det er ingen påviste bivirkninger ved bruk.
มันก็เลยแห้งมันก็เลย สุกไปเลย
Bestill rett hjem fra flixapotek punktum no eller send Sedix til to tusen og syv.
ก็เลยได้ กินเลยนะ บ่ต้องเอาไป ทอดบ่ต้องเอาไป ทอดไปหยังอีก
Les pakningsvedlegget før bruk.
สิเอาเมียบ้าน
เงี้ยยายสมก็มีเลยเนื้อกวางเนื้อหยัง
จะกินบ่
กินน่ะกูกินอันอันกูซีมเบิ่งบ่แม่นกิน กูซีม
เบาคัก
เห็นว่าผู้ให้ก็บ่กินไปทั่วเด้อค่ะ
ว่า
อืม
กินตัวละตาเนาะ
แซ่บคือหยังนี่เด้อ
อืม
ส่วนสิได้เขายิ่งแต่ละปีเนาะ เขาให้กินแต่ละ
อืม
เขายังปีละเที่ยหนึ่ง
ปี
ไม่
แพงพร้อมเนาะ
อืม แพง
บ่ได้กินง่ายๆเด้อเนื้อนี่
ไม่
อันวางผ่าฟ้าผ่านวางซัมเมอร์ ฟ้าผ่ามันอีแหง
พาผู้ใด
ฟ้าผ่ากวางตายสามร้อยกว่าตัว
อืมที่เขาพา
อืม ก็แม่นบ้านเฮามาสิเหลือ
เขาไปฟังมันสิเด้อ
เขาบ่ให้กินได้ ยายกำพักนี่แม่นกกินดู
สั่ง
กินดีดีกระดากับหมักสตอ กินแล้วก็แปรงฟันได้ไปนอนผัวได้ล่ะ
แต่ก็ด่าให้ยามเอ้ย
แปรงอะไรมันก็บ่ออกเนาะ แปรงให้มัน กินหมักสตอเนี่ยอื้อเข้าไปนอนเนี่ย ว่าถามมันกินอีหยังมา
กูกินเบิดแล้วกินแต่น้ำมันน่ะสู้บัดนี้
เป็นจังซี่ ตั้งแต่เขาเข้าไปนอนบุงเบียร์เลย ลูกกับผัว จักเขาเข้าไปนอนยัง
เอ้ย
กินไหม
อิ่มแล้วบัดนี้
กินให้มันเบิด
อิ่มตัวแต่ก็เป็นเห็ด
ที่เราไม่ได้
เอามาบัด เอามาลัดเอากล้องมาละบัดนี้ปิดบัดนี้ พี่น้องข้อยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วส่วงแล้วบัดนี้ไปซดตำบักแตงเผ็ดเผ็ด ซั่วค่ะ โอเค พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
อืม